ประโยชน์ของกัวซาหน้าก็เพื่อความสดใสและเปล่งปลั่งของผิวเรานั่นเอง กัวซาคืออะไร กัวซาก็คือเกิดจากการผสมกันระหว่างกัวหมายถึงการกดและชาหมายถึงเป็นผื่นรอยแดงเป็นเทคนิคการรักษาของแพทย์จีนแผนโบราณ โดยใช้หินหยกที่มีรูปร่างแบนและโค้งมนกดหรือขูดลงบนผิวหนังของเรา วิธีกัวซาสำหรับการทำกัวซาบริเวณใบหน้าควรเริ่มจากการล้างหน้าให้สะอาดซะก่อนแล้วลงน้ำมันบนผิว จากนั้นจึงใช้อุปกรณ์กัวซาทำมาจากหยก ค่อยกดลากจากกลางหน้าออกไปข้างนอกปลายหู โดยให้สูงขึ้นเล็กน้อยเป็นจังหวะสั้นๆ ซ้ำๆในทางทิศเดียวกัน การกัวซาทำให้ผิวสวยกระชับจริงหรือไม่ กัวซานะคะช่วยล้างสารพิษช่วยระบบน้ำเหลืองทำให้ระบบไหลเวียนเลือดและน้ำเหลืองเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น เมื่อภายในร่างกายดีจะทำให้ผิวพรรณเรานะคะ สุขภาพดีเปล่งปลั่ง นอกจากนี้ยังเป็นการกดลดแรงโน้มถ่วงที่ทำให้ผิวหน้าตึงกระชับขึ้นอีกด้วย ถือเป็นหนึ่งเคล็ดลับที่สาวๆสามารถทำได้ง่ายด้วยตัวเอง ที่บ้านถ้าใครอยากหน้าใสพร้อมยกกระชับผิวไปด้วยในตัวสามารถนำไปลองทำตามกันได้เลยนะคะ กัวซาทำให้ผิวดีขึ้นจริงหรือ ผลดีของการกัวซาต่อผิวหนังช่วยลดและความเสื่อมของผิวหนังได้ ทำให้เลือดลมไหลเวียนได้ดีขึ้นใบหน้าได้ถูกหล่อเลี้ยงในเรื่องของผิวเปล่งปลั่ง ทำให้สารอาหารและออกซิเจนมาเลี้ยงผิวได้ดีขึ้น จะช่วยลดริ้วรอยและเรื่องใบหน้าเรียวกัวซาจะไปช่วยในเรื่องของโครงสร้าง ไม่ได้ช่วยในเรื่องกระดูกนะคะ ช่วยไม่ได้ แต่ให้ความรู้สึกว่าใบหน้าเรียวขึ้นจากการที่กล้ามเนื้อกระชับมากขึ้นนั่นเอง กัวซาอันตรายไหม อาการช้ำเลือดแดงในบริเวณที่ทำอาจดูน่ากลัวและอันตราย แต่จริงๆแล้วไม่อันตรายเลย แถมยังเป็นผลดีในการบอกให้รู้ถึงอาการด้วยว่าสีจากการทำกัวซาแบบไหนบอกว่าร่างกายเราเจ็บป่วยอะไรอยู่ ไม่มีไม่มีรอยลงเหลือหรือมีสีชมพูและเลือดสุขภาพดี เลือดไหลเวียนอย่างปกติ ข้อห้ามสำหรับการทำกัวซา งดอาบน้ำหรือว่ายน้ำหลังทำกัวซาควร รอหลังจากทำแล้ว สี่ถึงห้า ชั่วโมงจึงสามารถอาบน้ำได้ สามารถทำได้ทุกวันไหม จุดเด่นของหินกัวซาหน้าดีไหมเลิศยังไงการนวดหน้าด้วยหินกัวซาสามารถทำได้ทุกวันนะคะ ไล่สารพิษ ลดริ้วรอยนะคะ ยกกระชับใบหน้า กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ผลิตคอลลาเจนใต้ผิวของเราได้ด้วยนะคะ